สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกันกับสาวดำพารวยหลังจากหวยออกนะคะ คือสาวดำไม่เคยได้เข้ามานอนในในบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะคะ ก็คือมันก็จะมีของเต็มไปหมด <laughs> ค่ะเพิ่งเข้ามานะคะ ก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จ ก็เออคิดในใจว่าเออไม่ได้นั่ง คุยกับแฟนคลับเลยนานละนะคะ สาวดำมีเรื่องจะมาคุยกับแฟนคลับนะคะว่า พ่อปู่ท่าน ให้ตัวเลขมาเมื่อกี้นี่นะคะ สาวดำมาจากสวนธรรมนะคะ พอมาจากสวนธรรมแล้วพ่อปู่บอกว่าให้รีบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ แล้วก็เย็นนี้นะคะ อาอาม่า เดี๋ยวคุยเรื่องอาม่าให้ท่านฟังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสาวดำ โอ้ยขอโทษนะคะได้เดี๋ยวนั่งปล่อยผมมันเป็นจังไดบ่ เอามามัดกันสักคนนะมัดขึ้นก็สิดีเนาะ ขอโทษหลายๆค่ะ มาจากสวนตำหอนนั่นก็เลยอาบน้ำสระผมพี่น้อง อาบน้ำสระผมค่ะ มัดขึ้นก็เนาะ เอ่อขออนุญาตเด้อพี่น้องเฮาเว้ากันกันอีแบบกันดีเนาะก็เนาะ อ่าอาม่าท่านใดได้ดูในคลิปแล้วนะคะ ว่าอาม่าอยากจะได้ นางรำนะคะ อยากจะได้นางรำ นะคะ แล้วก็อยากจะได้ อ่า ศาล ที่อยู่ตรงต้นประดู่นะคะ ต้นประดู่นั่นแหละพร้อมกับพร้อมกับ นางไม้พี่กับน้องนะคะ ทีนี้ท่านก็ ท่านก็บอกว่าขอนางรำขอศาล แล้วก็ขอ อะไรล่ะ ดอกไม้ธูปเทียนเหล้าไหไก่ตัวนี่แหละนะคะ สาวดำได้รับปากท่านแล้วท่านนี้ก็มาทวงนะคะ ทีนี้ท่านก็บอกว่า เอ่อให้เอามาถวายท่านในวันอ่า ในวันพรุ่งนี้ คือวันนี้ท่าน ท่านให้ท่านจะเอ่อ ท่านบอกให้พระน้องไป ไปคุยกับท่านที่ต้นประดู่ เหมือนเดิมนะคะ วันเนี้ย ท่านบอกนี่สาวดำก็รีบมาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะได้แต่งขัน แต่งขันแต่งขัน อะไรขันแปดขันห้าไปนะคะ ทีนี้สาวดำก็คุยให้ เอฟ ซี ฟังตามตรงนะคะ ว่าสาวดำเนี่ย เป็นคนรับปากกับ ปู่เอาขอโทษแต่เป็นคนรับปากกับอาม่านะคะ แล้วก็รับปากกับปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ แล้วทีนี้เรื่องของเรื่องคือสาวดำนั้น อ่าไม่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 ถูกนะคะ คือไม่ คือไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วทีนี้สาวดำก็ตั้งใจ สร้างสวนธรรมทำสวนธรรมก็มีแต่อยากจะให้ เอฟ ซี ถูก บังเอิญมันไปเข้ากับหวยดังของเขาเสีย แต่ว่าพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ท่านให้มาก่อนใช่ไหมคะ มันก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะ ให้มาก่อนอ่าเลขแม่น้ำหนึ่งที่เขาจะจุดธูปใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เขาจุดมาแล้วมาตรงกับเลขเรา เราก็เลยพลอยตกกระไดพลอยกระโจนนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าก็โดนโดนไอ้นั่นค่ะ โดน คืนเป็นตามๆกันเลยนะคะ ทีนี้พ่อปู่ท่านก็ลงมาพูดว่า เลขในสวนธรรมเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้า หก หกคลิป นะคะหกคลิป ทีนี้ท่านก็บอกว่า ไม่เข้าพ่อปู่หนึ่งก็ต้องเข้าพ่อปู่หนึ่งในสวนธรรม นะคะ แล้วทีนี้ ท่านท่านก็บอกว่า สาวดำผิดกฎ นะคะ ทีนี้กฎอะไรนั้น สาวดำก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรปิดบังกับ เอฟ ซี นะคะเพราะสาวดำเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็พูดตามความเป็นจริงนะคะ หลายๆท่านก็คงอยากทราบแล้วแล้วสิว่าผิดกฎอะไรใช่ไหมคะ ท่านจำได้ไหมว่าสาวดำไม่เคยโกหกท่าน แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่า ในสติปัญญาของสาวดำ คือท่านอนุญาต ให้ไปเอาได้กับพ่อปู่สวาซอ กับแม่ย่าไพรีแม่ย่าไพรีที่ท่านที่สาวดำไปขอท่านสามตัว สามตัวสามตัวขอสามตัวตอนนี้ลูกอ่าอยากจะสร้างสวนธรรมอะไรเงี้ยสาวดำก็พูดนะคะ ดั้นด้นไปจากบ้านไปจากอำเภอแวงน้อยเนี่ยไปหาแม่ย่าไพรีที่ เอ่อ เอ่อ อำเภออะไรนะอ่าภูมิสลอนใช่ไหมคะ ทีนี้ท่านก็ให้มาแปดเจ็ดเจ็ด และสาวดำเนี่ยขอท่านแล้วท่านก็แม่ย่าให้แล้วแล้วสาวดำก็บอกว่าโอ้ยเลขไม่สวยเลยไม่ซื้อเลยแม้แต่บาทเดียวปรากฏว่าเลขออกแปดเจ็ดเจ็ดมีหลักฐานชัดเจนนะคะในช่องสาวดำ สาวดำพูดอะไรไปแล้วขอให้ท่านเชื่อได้ว่าสาวดำพูดตรงไปตรงมานะคะทีนี้พ่อพ่อ อาม่า นะคะ อาม่า ท่านก็ ลงเมื่อเช้านี้แต่ยังไม่ทันได้ให้หวยแต่ท่านจะให้สาวดำเนี่ยมาจัด มาจัดขันครูขันคือไปจัดขันแปดขันห้าขันทุกอย่างเนี่ยค่ะทั้งบายศรีทั้งอะไรเนี่ยไปไปไปหาท่านแล้วท่านจะให้วันนี้และท่านบอกว่าให้ ให้ ทุกคนได้โชคได้ลาภแต่ว่าพรุ่งนี้สาวดำจะต้องมีเงินเนี่ย ไปซื้ออ่า ไปไปไปซื้อ ข้าวของที่ท่านตกลงไว้กับสาวดำเนี่ยนะคะแต่ว่าสาวดำนี่มีความตั้งใจว่าให้ เอฟ ซี ถูกเพราะสาวดำซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะทีนี้เสร็จแล้วท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เลยมาทวง ท่านบอกว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีของทั้งหมดนี้ไปถวายท่านพรุ่งนี้ท่านจะปิด นะคะทีนี้สาวดำก็เลยจำต้องมาออกมาบอกแฟนคลับว่าใครพอที่จะมีตังช่วยสาวดำหน่อยนะคะสาวดำไม่มีจริงๆค่ะคือตอนนี้สาวดำไม่มีนะคะมีตังอยู่สี่ร้อยกว่าบาท สาวดำไม่ได้ไปไหนมาไหนอะไรกับใครเขาเลยนะคะแล้วก็เข้าใจค่ะสาวดำเข้าใจ เอฟ ซี ทุกคนว่ามันไปตรงเลขดังเขามันไม่ได้ แต่ทีนี้สาวดำมีอะไรก็ต้องเล่า เอฟ ซี ของสาวดำเพราะว่าเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องอยู่กันแบบเปิดเผยไม่ได้อยู่กันแบบลับๆล่อๆไม่ได้อยู่กันแบบ อ่าหวังเอาโน่นเอานี่นะคะสาวดำคือท่านต้องการพรุ่งนี้ก็คือ มีอ่า ต้องการ อ่า ศาลนะคะท่านผู้ชมศาลน่ะศาลก็เป็นศาลที่ที่ตั้ง ที่ตั้งขึ้นนะคะ อ่าห้าพันกว่าบาทที่ตั้งขึ้นตั้งขึ้นคือจะต้องเอามามาให้ท่านมาถวายท่านพรุ่งนี้และวันนี้เดี๋ยวนี้แหละสาวดำออกคลิปให้ท่านฟังเสร็จท่านก็จะให้ตัวเลขวันนี้สาวดำก็จะลงให้วันนี้เลยก็เลยสาวดำก็เลยต้องบอก ทุกๆท่านว่ามีน้ำเขียวน้ำแดงนะคะ น้ำเขียวน้ำแดง อ่าน้ำเปล่าอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งลัง ไออย่างละหนึ่ง เขาเรียกหนึ่งแพ็คอะค่ะแล้วก็มะพร้าว มะพร้าว อ่ามะพร้าวน้ำหอมนะคะแล้วมะพร้าวมะพร้าวห้าลูก แล้วก็สาร สารท่านนะคะ แต่สาวดำก็ไปดูมาแล้วแต่ว่าสาวดำก็ต้องก็ต้องบอก เอฟ ซี เพราะมี เอฟ ซี เท่านั้นที่จะช่วยสาวดำได้นะคะก็รวมทั้งหมดแล้วก็น่าจะประมาณ สารก็ ห้าพัน บาทใช่ไหมคะพอสาร ห้าพัน บาทแล้วก็ซื้อเหล้าไหไก่ตัวแล้วก็ซื้อพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ผลไม้ค่ะ ผลไม้เก้าอย่าง บวกลบคูณหารแล้วสาวดำคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งใครพอที่จะช่วยสาวดำได้ ช่วยกรุณาช่วยสาวดำด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้อาม่าอาม่าท่านมาอยู่อาม่าเป็นเพื่อนกับปู่เจ๊กแล้วท่านมาอยู่ตรงนี้ท่านมาอยู่รอพระพระอาจารย์ค่ะ นะคะทีนี้เมื่อเช้านี้พ่อปู่ศรีสุโธท่านให้นะคะท่านลงมาคุยหลายสิ่งหลายอย่าง ที่พ่อที่สาวดำบอกว่าพ่อปู่ บอกว่าสาวท่านท่านสาวดำทำผิดกฎคือพูดกันกับพระอาจารย์ว่าจะไปเอาหวยที่ อะไรนะที่ที่บนเขาไหนไม่รู้ที่ที่ท่านเคยไปเอาสาวดำ ก็เคยไปเอาค่ะที่ท่านให้ ท่านให้แปดเก้าอะไรนะที่บนที่บนเขาที่ทางไปลำบากมากนั่นแหละ โดยที่ไม่บอกท่าน ท่านก็เลย น้อยใจให้สาวดำกับพระอาจารย์พระอาจารย์คือร่างของท่านสาวดำนี่เป็นลูกสาวท่านนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อเช้าท่านก็เลยมาบอกว่า เอาให้ เอฟ ซี เลยนะลูกเอ๋ยนี่นะคะสี่เก้าเจ็ดล่างหกเจ็ดนี่คือเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะทำไมสาวดำถึงไม่เขียนวันที่ว่าวันที่สิบห้าอ่าสาวดำเขียนแล้วพอยกขึ้นมันอ่านไม่ออก <laughs> คือมันไม่เป็นแบบนี้สาวดำก็เนี่ยเนี่ยมาหัดเขียนมาหัดเขียนเนี่ยค่ะแบบนี้ถึงได้เนี่ยค่ะสี่เก้าเจ็ดล่างหกเจ็ดนี่เป็นเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะค่ะแล้วสาวดำจะรีบ คลิปนี้เป็นคลิปทำสั้นๆสาวดำจะรีบไปแต่งขันขันครูขันคายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ อ่าไปหาอาม่าอาม่าท่านจะลงท่านจะให้วันนี้แต่พรุ่งนี้ท่านจะต้องได้ของตามที่สาวดำรับปากท่านไว้ถ้าท่านดูในคลิปท่านจะได้ยินนะคะคือสาวดำก็บอกว่าขอให้ลูกถูกอ่าอาม่าอยากได้อะไรท่านก็บอกว่าอยากได้สารอยากได้นางรำ นะเหล้าไหไก่ตัวนะคะแล้วก็ แล้วก็ ผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนทุกอย่างสาวดำก็รับปากท่านฟังได้เลยค่ะในคลิป คลิปของอาม่าค่ะ แล้วท่านบอกว่าให้ ให้ ท่านบอกว่าได้ตามนั้น เจ้าจะได้ตามนั้น ท่านให้หนึ่งเจ็ดเก้าล่างสามสี่ใช่ไหมคะ อ่าหนึ่งเจ็ดเก้าล่างสามสี่ ของอาม่าแล้วทีนี้ท่านก็มาทวงที่สาวดำรับปากไว้ แต่สาวดำเนี่ยไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ซื้อไม่ได้นะคะ คงจะเข้าใจเนาะ อ่าแล้วท่านบอกว่าอ่า พอท่านพูดแบบนั้นสาวดำก็รับปากว่าได้ค่ะอาม่าขอขอให้ เอฟ ซี ลูกถูก ขอให้ช่องของลูกถูก ขอให้ช่อง ขอให้สวนธรรมขอให้เลขที่สวนธรรมนี่เข้า ขอให้เลขเข้า ขอให้ เอฟ ซี ของลูกถูก ก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ท่านบอกว่า อย่าผิดสัจจะ ท่านบอกว่าถ้าสาวดำผิดสัจจะไม่ได้ทำถวายท่านในวันพรุ่งนี้ ท่านจะปิด ปิดตัวเลขท่านจะไม่ให้อีก แต่ท่านมา งวดที่แล้วท่านบอกว่าจะให้สิบสองงวดนะคะพ่อปู่เจ๊กให้เจ็ดงวดนะคะ แต่ตอนนี้ท่านจะมามาช่วยสร้างสวนธรรมท่านจะให้สิบสองงวด นี่คือเรียกพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ค่ะ สาวดำอยากจะนั่งคุยกับท่าน แล้วก็ยกตัวเลขให้ท่านเห็นมันสาวดำทำยังไม่เป็นก็เลยเพิ่งมาหัดทำเฉพาะตัวเลขเนี่ยค่ะ <laughs> เฉพาะตัวเลขกราบขออภัย เอฟ ซี ของสาวดำด้วยนะค่ะ ใครพอจะมีส่งมาคนละห้าสิบบาทก็ได้ค่ะ เอฟ ซี ของสาวดำเยอะอยู่ คนละห้าสิบบาทคนละร้อย พอพอได้สาวดำเนี่ย ไอสารเนี่ยสารพ่อปู่อาม่าเนี่ย เขาเขาทำเสร็จไว้แล้วก็สาวดำก็ไปดูไว้แล้ว ทีนี้สาวดำไม่มีไม่มีเงินค่ะท่านผู้ชม เพราะสาวดำไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีรายได้จากอะไรตรงไหนเลย สาวดำก็อยู่มีแต่ ก็ทำโน่นทำนี่กับสวนทำไปไปวันๆเท่านั้นเองนะคะ นอกจาก เอฟ ซี เมตตานะคะ ช่วยสาวดำหน่อยนะคะ เพื่อเราที่จะได้มีโชคมีลาภกับอาม่า นะคะ ท่านท่านเป็นคนจีนค่ะ แต่ท่านเป็นผู้ชายนะคะ แต่ท่านให้เรียกท่านว่าอาม่า และท่านอยากได้ศาลเพราะท่านจะอยู่ตรงนั้นที่หน้าที่หน้ากระท่อมศาลาของพระอาจารย์นั่นแหละค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี จ๋าขอบคุณมากนะคะ ช่วยสาวดำด้วยนะคะ มาที่ หมายเลขธนาคารกรุงไทย เอ่อสี่สองสอง ศูนย์หกศูนย์ สี่สองสองศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่ง สี่สองสองศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ ธนาคารกรุงไทยชื่อภัทราพรรุ่งพรทีวี ไม่ต้องช่วยไม่ไม่เอาอะไรมาก เอาแค่พอเนี่ยแหละค่ะ พอที่ได้ซื้อ ของให้อาม่าเนี่ยแหละค่ะนะคะ อ่ะโอเคค่ะ สาวดำก็เข้าใจ เอฟ ซี อยู่นะคะ แต่ว่าสาวดำก็เป็นคนตรงๆค่ะ พูดตรงๆค่ะ นะคะ ไม่ไม่มีปิดบังนะคะ พูดตรงๆนะคะ ตรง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 เลยเราจะได้คุยกันง่ายๆ เข้าใจกันง่าย ถ้าสาวดำสาวดำมีเหมือนสมัยก่อนนะคะ สาวดำก็จัดการแล้ว ตอนนี้สาวดำไม่มีนะคะ เอฟ ซี จ๋าช่วยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ เราจะได้มีโชคมีลาภด้วยกัน ขอบคุณค่ะ นี่เรียกพ่อปู่ศรีสุโธก่อนนะวันนี้นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ